ความเคารพ
เร็ว
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะมาสอบก่อนเรียนกันนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ก็คือข้อสอบค่ะ
ครับ
ห้ามลอกกันนะ ถ้าอาจารย์รู้ว่าลอกกันอาจารย์ก็จะให้ติด F แล้วอาจารย์ก็จะกาหัวข้อสอบ
ครับผม เดี๋ยวรอด เฮ้ยมันจะดิบดิบ เชี่ยสอบกันแล้วดิ โอ้
ทำอะไร
ครับ
วรายุทธทำอะไร อาจารย์บอกว่าอย่าลอกกัน เธอลอกเขาทำไม เธอรู้ไหมว่าอันนี้มันเป็นข้อสอบเธอต้องเก็บคะแนน
ครับ
ไม่ต้องสอบ
อะไร ลอกตัวไหน เอ้า
เธอทำอะไร
อ๋อก็แค่ส่งข้อสอบไปครับ
เธอลอกเพื่อนแล้วเธอยังเอาข้อสอบเธอมาส่งอาจารย์เหรอ
ครับผม
เธอทำแบบนี้ทำไม อาจารย์ไม่รับ เอาคืนไป
อ๋ออันนี้
มันไม่ดีต่อจรรยาบรรณของอาจารย์ ถ้าอาจารย์รับมันก็ไม่งั้นอาจารย์ก็ไม่ใช่อาจารย์ ถ้าอาจารย์รับ
อืม
เธอรู้ไหมว่ามันไม่ดี อาจารย์แค่อยากให้เธอพยายามบ้าง อาจารย์อยากให้เธอทำเอง อยากให้เธอมีความพยายาม ถ้าเธอมีความพยายามเธอก็จะทำได้ เธอก็จะไม่ต้องลอกเพื่อน เธอลองมีความพยายามทำดู อาจารย์จะให้โอกาสเธอ แต่อาจารย์จะไม่ขอรับเงินใต้โต๊ะ
ครับผม
เอาใหม่นะวรายุทธ
ได้ครับ สั้นขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ อาจารย์ซื่อสัตย์ต่อตัวผม ผมต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองและเพื่อนๆทุกคน สุดท้ายนี้ขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ
อาจารย์ก็จะไปแล้วแต่อาจารย์ก็อยากจะบอกว่านี่คือตัวอย่างที่ไม่น่ารักแต่อาจารย์อยากให้ ปรับใหม่ปรับพฤติกรรมใหม่ลองใหม่ ลองทำเองบ้างลองลองพยายามบ้าง อาจจะทำได้เห็นไหมเพื่อนเขายังทำได้ เข้าใจไหมวรายุทธเธอทำได้อยู่แล้วถ้าเธอมีความพยายาม
จรรยาบรรณวิชาชีพครู คือหลักจริยธรรมที่ครูทุกคนควรยึดถือ วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักจรรยาบรรณทั้ง ห้า ด้านรวมทั้งหมด เก้า ข้อไปชมกันเลยค่ะ ด้านที่ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ครูต้องพัฒนาตนเองเสมอ มีวินัยมีบุคลิกภาพที่ดี และปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้านที่ สอง ครูต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพของตนเอง มีจรรยาบรรณ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ด้านที่ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ครูต้องมีเมตตา เอาใจใส่ ส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มที่ ครูต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ คิดเป็น ทำเป็น และรักคุณธรรม ครูต้องไม่ลำเอียง ไม่เอาเปรียบ และรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียน ด้านที่ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ครูต้องให้เกียรติเพื่อนครูและร่วม ร่วมมือกันพัฒนาการศึกษาอย่างสร้างสรรค์ A good teacher can inspire hope, ignite the imagination, and instill a love of learning. ครูที่ดีสามารถจุดประกายความหวัง จุดไฟจินตนาการ และปลูกฝังความรักในการเรียนรู้ ด้านที่ ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม ครูควรเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือสังคม และส่งเสริมประชาธิปไตย สรุปนะคะ ครูต้องประพฤติดี มีคุณธรรม เมตตานักเรียน ไม่เอาเปรียบ ใส่ใจผู้ปกครอง ร่วมมือกับชุมชน เคารพเพื่อนร่วมงาน และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอในวิชาชีพ